หนูหนูมาจากทางไหนหนูมาจากทางนู้น
หนูมาจากทางนู้นแล้วก็
เมื่อกี้
แล้วหนูป้าเขาล้มทางนี้ เพราะว่าตรงนี้ข้ามมันหนักแต่หนูมาล้มด้านหลังตรงนี้
เราก็ขี่ตามหลังป้ามา
ใช่
ปุ๊บมาถึงปุ๊บเราเห็นป้าเบรกหรือไง
หนูเห็นป้าเขาล้มไปแล้ว หนูก็เลยจะหลบไปข้างๆ แล้วทีนี้ตรงข้างๆมันก็น่าจะลื่นด้วย แล้วมันก็เลยล้มไปด้วย
ก็เลยล้มเลยคราวนี้
ใช่แต่ดีที่หนูไม่ได้มาเร็ว
อืม หันมองกล้องนิดนึง
ก็ตรงนี้แล้วก็ปวดตามตัวแล้วก็มีข้อศอก
เข่านะ เป็นแผลถลอกเป็นรอย เลือดซิบๆอะไรแบบ
เกือบสิบโมงหนูกำลังไปมหาลัย ใช่แล้วหนูก็ขับชะลอมาเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางเลี้ยวพอดีใช่ไหมคะ ก็ ตรงที่เกิดเหตุอ่ะมันมีคราบอยู่หนูมองไม่เห็นหรอก แต่ว่ามีป้าข้างหน้าเขาล้มไปก่อนแล้วหนูอ่ะ จะหลบเขานั่นแหละ แล้วหนูก็เลยล้มไปด้วย
เราได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้าง
ก็มีแค่ศอกแล้วก็หัวเข่าแล้วก็มีปวดหัวเข่าแล้วก็ตามตัว
แถวเนี้ยมีน้ำเอ่อน้ำคาวปลาเงี้ยไหลประจำไหม
ประจำค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้มองตอนแรกก็ไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาอะไร แต่เมื่อวานเมื่อวานมันหนักมันมันลื่นจริง ๆ
ปัญหามันเยอะ ในการบรรทุกสินค้าพวกเนี้ย มันต้องมีผ้ายางกันไม่ให้รั่วหน่อยตรวจสอบหน่อย เพราะมันไม่ใช่ที่ไหนพวกพวกกันทั้งนั้น ให้เขามาเสียค่ารักษาพยาบาลแค่นั้นแหละ บางครั้งก็รู้ตัวนะแบบเนี้ยพวกพวกไม่ใช่ไม่ใช่รถคันนี้นะทุกคนแหละ ให้มันเรียบร้อยหน่อยไม่ให้มันสกปรกอ่ะ เพราะทุกเช้าผมมาส่งแฟนหกโมงเช้าเนี่ยจะผ่านเส้นนี้ตลอด แล้วมันจะมีบางเจ้าเอาไปเหยื่อเรียกไปเหยื่อ มันจะน้ำจะหยด เราเราเราผ่านมาแล้วงานเราระวังเลยไม่ให้ลื่น
เรียกว่าเราก็เห็นอย่างนี้ทุกวัน
อ่าแทบทุกเช้าแหละแล้วแต่ปลาไอ้ไปใครมาเอาปลาเหยื่อแหละ
ครับ
แต่อันนี้เป็นปลาอะไรไม่รู้นะ เป็นปลาปลาไปทำน้ำปลาหรือเปล่าไม่รู้เราก็ไม่รู้แต่กลิ่นมันเหม็นอ่ะ
อ่ะอยากจะฝากหน่วยงาน ในที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ยังไงบ้างให้ดูแลยังไงบ้าง
ก็ก็ให้เทศบาลหรือตำรวจไปดูแลหน่อย
อยากให้ล้างพื้น
อ่า
หนูกำลังจะไปซื้อของอะค่ะ ขี่มา แล้วหนูก็ล้มหนูก็ไม่รู้เรื่องเลย
เราเห็นคราบน้ำเห็นอะไร
เห็นค่ะหนูเห็นคราบน้ำแต่ตรงตรงนู้นมาแล้วอะแต่ไม่คิดว่าตัวเองจะมาล้มเลยค่ะ
ไม่คิดว่ามันจะลื่น
ใช่ค่ะไม่คิดว่ามันลื่นเพราะลื่นไปเลยก็ไม่รู้ตัวเลย ค่ะ
แล้วได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้าง
เออหนูของหนูน่าจะลงข้างมันเจ็บ ตรงแบบ มันปวดอะค่ะปวดอยู่ข้างๆใช่ทั้งเข่าทั้งเข่าใช่เพราะหนูเอาข้างนี้ลงหมดเลย
ก็คือหัวไหล่กระแทกเลย ตัวกระแทกเลย
ซีกนี้ลงอะค่ะ คราบน้ำหนูอะเพิ่งเห็นเพราะว่าหนูเพิ่งมาอยู่ที่นี่ หนูไม่ใช่คนที่นี่ ก็ให้เขาก่อนเขาจะออกมาก็ให้เขาดูความเรียบร้อยก่อนเพราะมัน มันจะแบบคนอื่นจะเดือดร้อนเงี้ยค่ะ มันเป็นภัยกับทุกคนที่สัญจรที่ถนนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เคสหนูเคสเดียวเดี๋ยวมันจะมีเคสอื่นที่เขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็ต้องทำให้ดีที่สุดอะเจ้าของรถบรรทุกอะเนาะทำอะไรที่มันรัดกุมหน่อยอะไม่ให้น้ำมาเรี่ยราดแถวเนี้ยหนึ่งมลพิษทาง กลิ่นเนี่ยมันรุนแรงมาก
เหม็นเหม็นมาก
เหม็นมากอยากให้เขาดูตรงนี้แล้วไหนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเนี่ยน้องก็ต้องเจ็บนะเราสงสารเมื่อวานเราก็เห็นว่าอย่างแรงเพราะน้ำมันไหลแล้วมันเหม็นมากนะไม่ได้ขออะไรมากนะขอให้เขาดูว่าทำยังไงก็ได้ที่ให้มันรัดกุมให้มันดูแลแบบว่าไม่ให้น้ำมันหยดลงมาเลยอ่ะ อืมค่อยๆวิ่งก็ได้ไม่วิ่งกระฉูดกระชาดเดี๋ยวมันก็มันก็มันมันก็ร่วงอยู่แล้วน้ำอ่ะเนาะเราไม่ได้ขออะไรมาก
ใช่ ค่ะ เมื่อวานเมื่อวานนี้แค่รถล้มเฉยๆนะคะ
มันอืม
แล้วเกิดถ้ามีรถตามหลังมา
อืม อืม
แล้วจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเกิดศีรษะเกิดไปแทกกับกระแทกกับของแข็งจะทำยังไงนะคะ แล้วก็ ผลกระทบ ถนนหนทางเละไปหมดเลย ผู้สัญจรไปมานะผู้สัญจรถนนนะคะ
นี่อยู่นี่อยู่ในเหตุการณ์ขับมาพอดีเลย
ใช่
อืม
ถ้าล้มมันจะทำไงเนี่ยเจ็ดสิบแล้ว
ใช่ แล้วชาวบ้านที่สองฟากฝั่งถนนล่ะคะ เหม็นมากมาก เป็นเมือกปลาซึ่งมันเหนียวมัน
อืม
ลื่น
ลื่นมากอะค่ะ ฝ่ายเทศบาลจะมาล้างให้ก็เกิดอุบัติเหตุก่อนแล้ว พอจะเกิด <laughs> พอ น้ำหกออกมาปุ๊บแจ้งเทศบาลทันที แต่กว่าเขาจะมาอุบัติเหตุก็เกิดก่อนแล้ว ก็อยากจะให้แก้ไข ก็เห็นใจนะคะเห็นใจ
แต่เขาก็มาเร็วเทศบาล
อืมอืม
เห็นใจผู้ประกอบการนะคะช่วงทำมาหากินอย่างนี้นะคะ
อืมอืม
เศรษฐกิจอย่างนี้มันก็ไม่ดีอะนะคะ
แต่ต้องทำให้ให้ดีหน่อย
แต่ก็ต้องเห็นใจชาวบ้านสองฝากฝั่งด้วย แล้วก็ถนนด้วยว่าเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน นะคะ
ตอนนี้แค่บาดเจ็บแล้วต่อไปเกิดเขาตายขึ้นมาทำไง
เออใช่ใช่
อ่าตอนนี้แค่เสียเลือดนะคะ อย่าให้ถึงเสียชีวิตเลย ค่ะ
เออเอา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 
ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
เออใช่แค่นี้แหละเนาะ
ค่ะค่ะ